ปกติมุกนะคะจะมีปัญหาสายตาก็คือสายตาเอียงมาก ก็เหมือนแบบตั้งแต่เกิดมาเลยอะแทบจะแบบจะแทบจะจำความ ตอนนี้มุกเรียนจบแล้วด้วย แล้วก็ทำอ่าทำงานเกี่ยวกับ stream เกมด้วย ก็เหมือนมันต้องใช้สายตาเยอะใช่ไหมคะ เราก็เลยแบบเอออยากทำแล้วคือเหมือนคุณแม่อย่างเงี้ยเขาก็รู้จักคุณหมออยู่แล้วเขาเหมือนคนรอบตัวคุณแม่เพื่อนๆอะไรเงี้ยเขามาทำกับคุณหมอกันเยอะค่ะ ก็เลยแบบเออให้ไปทำกับคุณหมอคนนี้ดีกว่า จะได้แบบไว้ใจด้วย เราจะแบบได้ดีด้าน stream เกมแน่ๆ สรุปก็คือเล่นกากเหมือนเดิมค่ะ <laughs> มองมองเห็นไปก็คือเล่นกากเหมือนเดิม แต่ว่าเรื่องการใช้ชีวิตการเหมือน ง่ายๆเลยค่ะแบบว่าแค่แต่งหน้าอย่างเงี้ยเราก็สามารถแบบเออแต่งหน้าได้สวยขึ้น มองเห็นรายละเอียด detail บนหน้าคือเมื่อก่อนแบบมองขนาดมองหน้าตัวเองยังแบบว่าเขียนเขียนคิ้วเขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังมองไม่เห็นเลยเราต้องเหมือนแบบใช้ sense เอาแบบประมาณนี้เหมือนคนสายตาสั้นสายตาเอียงตลอดเวลาแล้วล่าสุดก็คือพอเราสายตาดีแล้ว ก็เลยมีโอกาสได้แบบลองขับรถ แต่ว่าอันนี้คือฝึกเองที่บ้านนะคะ ให้แบบว่าคุณแม่สอนอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็แบบกล้าที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะก่อนนะเนี่ยเหมือนพอเราสายตาไม่ดีเราก็แบบไม่กล้าไม่กล้าเหมือนปิดโอกาสตัวเองในหลายๆอย่าง แต่พอแบบเราสายตาดีปุ๊บเราก็แบบอ่ะมามีอะไรเข้ามาก็กล้าที่จะแบบกล้าที่จะทำกล้าที่จะลุยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ